โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night คลิปแรก สาม คู่จาก สาม ลีกนะครับไปเริ่มที่เวลาตีสองตรงเอเรดิวิชีลีกของฮอลแลนด์นะครับโกเฮดอีเกิลอันดับ หก จะเปิดบ้านเจอกับจ่าฝูง พี เอส วี ไอโฮเฟนโกเฮดเนี่ยสามสิบเจ็ด แต้มจากการชนะ สิบ เสมอ เจ็ด แพ้ไป เจ็ด เกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะวอลไวมา หนึ่งศูนย์ นะครับแกนหลักก็วีลัมสันจาคอบเบรอัมครับนัดที่แล้วยิง สอง ลูกแล้วฟินสต็อกเกอร์กองหน้าตัวเก่งเจอกับ พี เอส วี หกสิบหก แต้มจากการชนะ ยี่สิบเอ็ด เสมอ สาม ไม่แพ้ใครนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเฟยนูร์ดมา สองสอง นะครับโนอาแลงกับโจยเวแมนยังเจ็บแกนหลักก็โลซาโนยวนบากาโยโกลุกเดยองครับนัดแรกเจอกัน พี เอส วี เปิดบ้านถล่ม สามศูนย์ คู่นี้ก่อนเกม พี เอส วี บุกมาเป็นต่อเยอะมากนะครับจริงๆสถานการณ์ในลีกของ พี เอส วี ค่อนข้างนิ่งแล้วครับนำเฟยนูร์ด สิบ แต้มแต่ว่า พี เอส วี จะมีเกมต้องไปเยือนดอร์ทมุนด์ในแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์น่าจะห่วงตรงนี้ครับดังนั้นเกมแบบนี้การจะบุกชนะโกเฮดถึง สอง ลูกพี่เจตมองว่าไม่ง่ายน่าจะ rotation ได้ซ้ำครับวัดใจโกเฮดอีเกิลแพ้เต็มที่ไม่เกิน หนึ่ง ประตูในบ้านตัวเองนะครับขยับไปที่เวลาตีสองครึ่งไปดูบุนเดสลีกาเยอรมนีครับม้าขาวสตุ๊ตการ์ท อันดับ สาม จะเปิดบ้านเจอกับอูรวนเบอร์ลินอันดับ สิบสี่ นะครับสตุ๊ตการ์ท ห้าสิบ แต้มจากการชนะ สิบหก เสมอ สอง แพ้ไป หก นะครับเกมล่าสุดบุกไปชนะวัวบวกมา สามสอง ครับแกนหลักก็เอนโซมิรอดคริสฟูลิกกองหน้าก็ชิลูกูลาซี่กลับมายิง สอง ลูกนะครับไหนจะมีเดนิสอูดาฟอีกในขณะที่อูนิโอนเบอร์ลินครับ ยี่สิบห้า แต้มจากการชนะ เจ็ด เสมอ สี่ แพ้ไป สิบเจ็ด เกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านให้กับดอร์ทมุนด์มา ศูนย์ต่อสอง นะครับสภาพทีมค่อนข้างสมบูรณ์แต่ว่าแกนหลักก็รานี่เคดีราโยซิปยูคาโรวิชแล้วก็มีพวกแบนดอนอารอนสันกองหน้าเควินโฟลันนะครับฤดูกาลนี้เจอมาแล้ว สอง นัดในลีกสตุ๊ตการ์ทก็บุกถล่ม สามศูนย์ ในเดเบโพคาสตุ๊ตการ์ทก็เปิดบ้านเบียดชนะ หนึ่งศูนย์ ครับคู่นี้พี่เจตมองว่าไม่ต้องคิดเยอะเลยครับสตุ๊ตการ์ทต้องการรักษาสี่อันดับแรกเพื่อไปแชมเปี้ยนลีกนะครับอูนิโอนเบอร์ลินฟอร์มช่วงหลังแม้ว่าจะเหนียวขึ้นแต่ไม่น่าต้านอยู่วัดใจสตุ๊ตการ์ทจะเบียดชนะได้เก็บ สาม แต้มครับปิดท้ายที่เวลาตีสามอีกคู่หนึ่งในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับนีสอันดับ ห้า จะเปิดบ้านเจอกับมงปริเย่อันดับ สิบหก นีส สี่สิบ แต้มจากการชนะ สิบเอ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ หก เกมล่าสุดบุกไปแพ้ตูลูสมาแบบเสียฟอร์ม หนึ่งต่อสอง นะครับแกนหลักก็เคฟเฟนตูรามเชเรมี่โบกาแกตองลาบอเดเตเรมมอฟฟี่กองหน้าไนจีเรียนะครับเจอกับมงปริเย่ ยี่สิบสาม แต้มจากการชนะ ห้า เสมอ เก้า แพ้ไป สิบ เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอสตาร์บุกมา สองสอง ครับเจจิสวานีเยอาโนนอกิลครับกองหน้าเป็นอคออดัมนะครับฤดูกาลที่เจอมาแล้ว สอง นัดในลีกเสมอ ศูนย์ศูนย์ ที่บ้านมงปริเย่แล้วก็ในบอลถ้วยเป็นนีสบุกถล่ม สี่หนึ่ง แน่นอนก่อนเกมนีสเป็นต่อนะครับคู่นี้พี่เจตมองว่าไม่ต้องคิดเยอะเลยครับการที่นีสไปแพ้ตูลูสมานัดล่าสุดเสียหน้ามากแล้วเป้าหมายคือการ และเล่นในพื้นที่แชมเปี้ยนลีกให้ได้นะครับนีสต้องเร่งเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านดูแล้วมงต์เปลลิเย่ร์สู้ไม่ได้ครับวัดใจนีสจะเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับสรุปสามคู่หน้ากล้องชอบไปที่โกเฮดอีเกิลสตุ๊ตการ์ทและนีสขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย